นี่เป็นประกาศเคอร์ฟิวฉบับแรก ห้ามทุกคนออกจากบ้าน เกินสี่ทุ่ม แล้วก็ปิดประตูหน้าต่างให้มันดี
ยามมีคนตายให้พากันมาลาคนตายเป็นเทื่อสุดท้ายแล้วล่ะ
เขาคือบ่บอกตอนเป็นเป็นเพราะ ไม่เขา
ค่ะก็ตอนนี้ก็อยู่กับผู้กำกับ เจ็ดร้อย ล้านนะคะ เจ็ดร้อย ล้านนะคะ หนังสัปเหร่อดังมากๆนะคะ พี่ต้องเตอยากให้พี่ต้องเตช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะเผื่อใคร
ครับ ครับ สวัสดีครับ ต้องเตนะครับ ทิติศรีนวลนะครับ เป็นผู้กำกับแล้วก็เขียนบทอ่า หนังเรื่องสัปเหร่อครับ แล้วก็เป็นผู้กำกับในเครือของจักรวาลไทบ้านนะครับ
ค่ะอยากถามความรู้สึกวันนี้ค่ะ ก็ที่ได้มางานนี้แล้วก็ได้รับรางวัลสาขาอะไรคะ
อ๋อ ครับ ก็ ก็งานนี้ก็เป็น เป็นรางวัลแรกเลยของหนัง แล้วก็เป็นรางวัลแรกที่เกี่ยวกับภาพยนตร์ของเราด้วยในด้านของ ก็เป็นรางวัลผู้กำกับแห่งปีมั้งครับ ประมาณนั้นครับ ก็ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ก็ขอให้พี่ต้องเตเนี่ยฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับก็อ่าสัปเหร่อก็น่าจะออกโรงแล้วนะครับ ก็รอติดตามหนังเรื่องต่อๆไปในปีหน้านะครับ ปีหน้าก็จะมีประมาณ สองสาม เรื่องนะครับ ที่กำลังจะเขียนบทอยู่นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณพี่ต้องเตมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
โอมคันลูกกูจะปลุกหนุมานให้หน้าที่การงานข้าจงรุ่งเรืองสาธุสาธุเจ้าปู่ศรีสุโธช่วยชีวิตเซโซของลูกด้วยนะ
หนึ่งนะคะ ซึ่งน่าจะเป็นที่รู้จักอย่างดีในเจ้าของเพลงคาถาแผนคาถาขุนแผนนะคะ ก็คือพี่การนะคะ อยากให้พี่การช่วยแนะนำตัวให้ผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
ครับการทัศนะนะครับเจ้าของผลงานเพลงคาถาขุนแผนหลวงพ่อกลวยครับ
ค่ะ อยากถามความรู้สึกวันนี้แล้วก็สาขาที่ได้รับในวันนี้หน่อยค่ะ
ครับสาขาที่ได้รับก็คือผู้เผยแผ่ศาสนานะครับตัวอย่างนะครับก็ดีใจมากที่ได้รับรางวัลนี้ถือว่าเป็นรางวัลที่ให้กำลังใจนะครับในการคนของคนสร้างงานนะครับได้มีพลังในการสร้างงานต่อครับ
ค่ะ แล้วก็อยากให้พี่การช่วยฝากผลงานตอนนี้ค่ะ แล้วก็ภายในปีนี้หรือว่าปีหน้าที่กำลังจะทำอยู่ค่ะ
ครับตอนนี้ก็เพิ่งปล่อยออกไปนะครับสำหรับเพลงมหามงคลลำดับที่หกของการทัศนะนะครับเวสสุวรรณทันใจนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับเพลงมหามงคลทั้งสิบสองเพลงนะครับในเซตแรกแล้วก็เดี๋ยวมีเซตถัดไปตามมานะครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้ามีละครนะครับกับทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับชื่อเรื่องภูลังกาแล้วก็ดั่งธรณีครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ อยากให้ช่วยร้องสักท่อนหนึ่งให้ผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยค่ะ
เพลงใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนจงสำแดงแก่ข้า จตุมหาราชิกาชี้โชคชะตา
ค่ะ ก็ตอนนี้อยู่กับคุณอาถั่วแระนะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ
ครับ
เห็นผ่านทีวีเยอะแยะมากมายเล่นหลายหลาย
ครับ อือฮึ
หลายละครหลายเรื่องนะคะก็อยากจะให้แนะนำตัวให้ผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยค่ะ
ครับผม ก็อย่างที่พิธีกรได้ถามนะครับ ผมก็คือตลกเขาแพะถั่วแระเชิญยิ้ม ครับวันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มารับรางวัลด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นรางวัลเกียรติยศมากๆ เป็นรางวัลนักแสดงดีเด่นนะครับ ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็รับนาคราชเป็นสีทองนะครับ
อืม
ในงานนี้ครับผม
ค่ะ อยากจะถามความรู้สึก ว่างานในวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้รับรางวัลในสาขานี้
ก็แปลกตาแปลกใจกว่าที่อื่นๆนะครับ มันเป็นเรื่องราวของ อ่า นาคราชซึ่งในวังบาดาลหรือใดๆก็แล้วแต่ครับ เขามีชื่อเรียกกันนามของท่านแต่ละองค์แต่ละองค์แต่ละองค์นะครับ ในแง่อย่างสีทองเนี่ย แล้วก็มีสีเงินสีอะไรต่ออะไรมากมาย คือถ้ามองงานแล้วเนี่ย เมื่อเช้านี้ก็มีพิธีการบวงสรวง
ค่ะ
นะ ก็อลังการมากนะครับ บวงสรวงนี่มันก็สำคัญนะครับว่าเป็นการเรียกชุมนุมเทวดาเรียกนาคราชทั้งร้อยแปดองค์ ทั้งพวกพ่อพ่อแก่พ่อปู่อะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
มันเป็นสิริมงคลกับงานด้วย ก็เป็นปลื้มปิตินะครับที่เราก็มาทันเวลาพอดี
อืม
นะครับ ก็ถือว่า ปลื้มแล้วก็ปิติมากๆครับในงานนี้
ค่ะ อยากให้คุณอาฝากผลงานในตอนนี้แล้วก็ในปีหน้าหน่อยค่ะว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างค่ะ
เออความจริงแล้วตัวเราเองเนี่ยก็มีเรื่องราวของการเชียร์นะครับ เชียร์ไทยเชียร์ซึ่งเป็นนายกสมาคมเชียร์ไทยนะครับ แล้วก็ยังมีเอ่อธุรกิจส่วนตัวนั่นก็คือเรื่องราวของครัวถั่วแระนะครับ ซึ่งเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ยาสีฟันสมุนไพรถั่วแระนะครับ แล้วก็ยาเรื่องราวของ ต่อมลูกหมากนะครับเลิฟเวล แล้วก็ยังมีผลงานการแสดงก็คือตอนนี้มกราเนี่ยครับจะมีเรื่องราวของ เอ่อมนต์รักลูกทุ่งจะฉายทางช่องสาม ในมกราเนี่ยครับ ก็ติดตามผลงานด้วยแล้วกันนะครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณคุณอาที่ให้สัมภาษณ์มากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ